หัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ เหนื่อยง่ายผิดปกติ อาจเป็นเพราะ CoQ10 ลดลงตามวัย มารู้จักกับ CoQ10 เบื้องต้นกันก่อน Coenzyme Q10 หรือ CoQ10 เป็นสารคล้ายวิตามินที่ร่างกายสามารถสร้างเองได้ในระดับหนึ่ง มีอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกาย โดยเฉพาะในเซลล์ที่ต้องใช้พลังงานสูง เช่น หัวใจ ตับ และไต หน้าที่หลักคือช่วยสร้างพลังงานในไมโทคอนเดรีย และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ซึ่งประโยชน์ของ CoQ10 ช่วยสร้างพลังงานให้กับเซลล์ ช่วยบำรุงหัวใจ ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และส่งเสริมสุขภาพผิวพรรณ โดยมีงานวิจัยชี้ว่า CoQ10 ช่วยลดเลือนริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้น และปกป้องผิวจากการทำลายของแสง UV ได้ หากเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานปลอดภัย จะต้องมี อย. และมี COA รองรับ ซึ่ง COA นั้นจะระบุรายละเอียดของส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ ปริมาณ ความเข้มข้น มีการทดสอบ มีผลวิเคราะห์หาสิ่งปนเปื้อนต่างๆ เช่น โลหะหนัก จุลินทรีย์ สารเคมีตกค้าง หรือสารที่ไม่พึงประสงค์อื่นๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ซึ่งในการทาน CoQ10 นั้น ควรทานวันละ 100 ถึง 200 มิลลิกรัม พร้อมกับอาหารไขมันเล็กน้อย ช่วยดูดซึมได้ดีขึ้น หากต้องการผลด้านพลังงาน หรือดูแลหัวใจ สามารถทานต่อเนื่องในระยะยาวได้ ไม่ควรทานร่วมกับยาลดความดัน และยาต้านการแข็งตัว ทานคู่กับวิตามินอี เพื่อช่วยต้านอนุมูลอิสระ และทานคู่กับ fish oil เพื่อเสริมการดูแลหัวใจ ซึ่ง CoQ10 ก็เปรียบเสมือนแบตเตอรี่จิ๋ว อย่าลืมเติมกันนะคะ